คนหกร้อยบวกแล้วเป็นอย่างเงี้ย
พี่ตีครับ
ครับ
น้ำท่วมเชียงรายผมเลยขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เลยต้องไปเป็นนักรบมังกรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตีจูดี้ฝั่งมุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผ่าเบนซ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะลวงไส้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตี้หิต ยิ้มหน่อยครับแตก
แตกแล้ว มันหมายว่าเอ้ยมันเป็นอะไรวะไอ้เหี้ยมันมันกูกดอะไรมันไม่ขึ้นเลยอะเติมน้ำมันก็ไม่ได้เบิกรถก็โคตรช้า มันเข้าไปใน
ไหนเด็กเด็กพี่มายัง
กำลังมากำลังมาฟาร์ม
แล้วแล้วพี่พี่ไปเจอมาจากไหน
พี่เอาเหรียญให้ผมได้ยังพี่
มันตบทุกคนอะที่มาคัดเมื่อวานเนี้ย
ไม่แล้วพี่ไปเจอมาจากไหน
เฮ้ยเอ้ยใครวะไอ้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 นี่เหรอเฮ้ยใครวะเสียงมันไอ้นี่ไอ้ไหนเหรอ
อ้าว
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 ผมก็เจ็บ
อ๋ออ๋อไอ้ไปไอ้เหี้ยโอ้โวย
พี่เดียวดีครั
เออสวัสดีน้องไอ้เหี้ยนี่กูก็อะไร
บ
เสียงมึงคล้ายยังวะขอโทษทีนะพี่จำคนผิด โอ้เหี้ยเออ
พี่อน
อ้าวพี่ตี
ไม่ก็มันคล้ายๆเสียงไอ้ไนท์ไงไอ้เสียงเออเสียงไอ้ไนท์ไงกูไม่ได้ยินเสียงมันตั้งนานแล้ว
อ้าว
เอามึงมาเที่ยวเหรอเนี่ยไอ้ไป
คิดถึงพี่ตีเลยมาโดยเฉพาะครับ
ปากมึงเรียกอะไรวะมึงก็ปากมานี่ดิ
พี่อน
กูตรวจปากหน่อยดิเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะไอ้ฟอสเนี่ย ไปน้องไปไปรอใน war zone ไป
พี่ทำอะไรกันหน่อยพี่
คัดคน
อาตีครับสิ้นปีผมจะไปเชียงรายอยากได้กะละแมเป็นของฝากไหมครับ
พี่เช็คเวลาได้ไหม
ยังไง ถ้าผมจะไปหาเดี๋ยวทักเพจไปนะครับ
ถึงยังเนี่ยไอ้ฟอส
มามาแล้วพี่อะ
เลขอะไรเลขอะไร
เลขหกพี่เลขหก
ผมไม่ดี
ยี่สิบหกชั่วโมงไอ้เหี้ย
เออ
ไหนมึงมาแล้วไหนเออใช่ยี่สิบหกชั่วโมง ไหนมันวะ เดี๋ยวไอ้เรียวเนียวดวลมีดมันกับมันหน่อยนะไอ้ออนดวลไอ้นี่มาแล้วมาแล้วไปเอาอาวุธมาไปเอาอาวุธมา
ไม่ทางไม้ทั้งมีดเลยให้มาคนเดียว
เธอก็เหมือนผักตบชวาเป็นพืชขยะไม่มีค่าแถมรกโลก
เอาเหรอ
ใช่มันสู้มันสู้ไอ้มาโคไม่ได้เลย
แต่มันตบลุงยับเลยนะ มันตบลุงเป็นขี้เลยนะ
ใครไม่ถึงอะไร
ไอ้ฟอนเนี่ยตบลุงเป็นขี้เลยนะ
เอาพี่
ศูนย์อะห้าศูนย์อะ
มันไม่ใช่ยุคสมัยของลุงแล้วตอนเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ไอ้มึงบอกมึงนี่ขั้นสุดท้ายแล้วเว้ยไอ้ฟอสถ้าไอ้เรียวเนวมึงชนะมันได้แล้วมันบอกมึงผ่านมึงเข้าเลย
สิบสิบขอสิบนะขอสิบขอสิบหรือจะเอาห้า
ฟอสไหนนี่ฟอสนามสกุลอะไร
พี่ตีมีน้องน้องผมมีคน คนนี้ก็โหด
อ่าเออ
เฮ้ย
เอางี้
อันนี้ก็โหดลองสองคนได้ไหม
เออเอา
ไม่ผมรู้แล้ว
ให้ไอ้ฟอสลองกับไอ้นี่ก่อนไหม
เออให้
ให้ฟอสลองกับไอ้นี่ก่อนนะ
รอกันไง
โอเคครับ
เอายังไงนี่เฮีย
มึงก็รอดิ
ฟัง
ไอเอาฟังพี่ออนนะ
เจอมึงไง
ไอ้ไอ้ฟอสเจอกับไอ้นี่ไอ้เซน
ใช่ถ้าใครชนะเจอไอเรียวเนว
เออจบไป
อ่ะเอาเลย
สิบวินสิบวินฟอสไป อย่าให้เสีย
เฮ้ยพี่มั่นใจจัดเหลือเด็กพี่เนี่ย
ก็เมื่อวานมันตบหมดอ่ะไอ้เหี้ย
มันไม่มีนามสกุลได้ไงเนี่ย
แล้วเนี่ย
มันมาจากมาจากไหนนี่ฟอสเนี่ย
เออ
ไอ้ฟอสมึงอยู่ปะเนี่ยพร้อมยังเร็วไก่หัวเขียวไก่หัวเขียวนู่น
อ๋อ
ไม้สิบวิน
พี่ไปเจอมาแต่ไหนนี่พี่ตี
มันมาขอนี่แหละในเมืองนี่แหละเจอในเมืองเนี่ยฟอสลีโอนาร์ดแต่ไม่ใช่ลีโอพาร์ด
พี่พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ขาดขาดอีกหกพันครับ
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้อะไรมึงอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนถ่วงอะไรโดนทวงอะไรเนี่ย
ขาดอีกหกพันครับทั้งหมด ให้มา
นี่โดน
ห้าหมื่นหก
แค่นั้น
ครับ
โดนไปหนึ่ง
ห้าหมื่นสี่ครับ
น้องกูไม่ได้มาเล่นๆไอ้ฟอสไม่ได้มาเล่น
หนึ่งหนึ่งสองหกครับหนึ่งหนึ่ง
ๆมันชื่อฟอสซี่ขยี้ขยี้ใจ
เฮ้ยพี่ฟอร์ด
ทำไมมึงนานจังวะไอ้เรียวเนียวลุงยังเข้าก่อนมึงอีก
ผมเพิ่งออกไง
พาผมไปเล่นรองสองมันเสียเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวแหละ
หัวเขียวไม่ไหว
เล่นหัวเหมือน
พูดแค่นั้นแหละ
เล่นเยอะจัง
ลูกมันบ้าอะไรมันบอกมันมีตังค์สุดท้ายกูจ่าย
ทำไมมันโหดเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงโดนไถ่ตังค์ไอ้เหี้ย
มันไม่โหดนะ แรกบอกหนึ่งก่อนเซตหนึ่งแล้วมันไม่ออก แรกบวก
เสียกี่เซตเสียกี่เซต
สองเอง
โอ้ย
ไอ้รอบไหม
สองหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่เลย
มีดมันสู้มึงได้ไหมเอาแค่นี้ดีกว่า
ให้ผมโดนแต่ไม้ลง
อ้อนมึงช่วยดูหน่อยดิมันมันเฉยๆปะวะหรือว่ายังไงเทคนิคที่มัน
เชิงมันได้ทั้งคู่เลย
ได้ทั้งคู่อะ
คือเป็นปะเป็นทั้งคู่เลยเหรอ
เป็นเป็น
แต่อยู่ที่ว่าไม่คมเหรอสามหนึ่งตอนเนี้ย
อยู่อยู่ที่ว่าใครใจร้อน
ให้ให้ผมพูดตรงๆตี
อืม
ไอ้สองคนเนี้ยฝีมือดีกว่าบางคนที่อยู่ในสล็อตตอนนี้อีก
อ่าฮะไม่ใช่กูรู้อยู่แล้วล่ะดีกว่ากูด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
อ้าวมึงมึงจะพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นทั้งคู่เลยเนี่ยแค่อยู่ที่จังหวะใครใจร้อนกว่า
คือดูรู้เลย
แค่แบบรอใครพลาดแล้วเราเสีย
ใช่พี่
คือการเล่นไม้
ไอ้พลาดคือโดนอ่ะเนี่ย
ใช่ดูออกเลยว่าจังหวะยังไงเป็นอ่ะเห็นปะพี่ดูมันตีกันเลย
เออมันไม่ได้ตีท่าธรรมดา
พี่ตี ผมมีคาถาจีบสาวครับ
ใช่หรอ
ว่าตามครับ
มันผัดกันแก้
กราบหนึ่งกราบสองกราบสามไปกินขี้สนะ
ได้สองตัวนี้มาวงไม้เราจะลั่นนะ
ท่าน ผู้เจ ริญ
จะลั่นต้องต้องดันอาวุธก่อนอ่ะดิ
ไม่ไม่ไอ้ฟอสไอ้ฟอสมีหลายอย่างแล้วเหลือซื้อรถแล้วก็อันนี้เรามีตู้มีอะไรหมด
ถ้ามันมีไม้ลั่นวงไฟลั่นจริงอะไอ้ดอกอะไรเงี้ย
มันตายเออกว่าจะตายเฮียห้าหนึ่งแล้วมั้ง
ตีหนึ่งเนี่ยเหรอเนี่ย
ห้าหนึ่งแล้ว ห้าหรือสี่ ไม่รู้อะน่าจะสี่ก็ได้ ไอหัวเขียวมึงไปเจอจากไหนมาโคน้อง
น้องผมเนี่ยมันเล่นเดิมพันกับผมแต่ก่อน
อ๋อน้องโอเค ตี เออกูนึกว่าไม่
แล้ว
คนล้ม
ได้
พี่เชียร์
ต้องซ้ำ
ไอ้สัตว์
ใครเนี่ยพี่พี่เชียร์ใครเนี่ยพี่ดิ
คนล้ม คนล้ม
กูเชียร์ได้หมดใคร
เออ
คนล้มซ้ำหมดอ่ะ
ชนะ คนชนะกูเชียร์หมด
คนล้มต้องซ้ำนะ
มันมันแล้วมันมี ซี เอ็ม ดี ไหมเนี่ยพี่
ตีงูมันต้องตีให้ตาย
ไอ้เชี่ยมันมีคนนะเว้ยไอ้เหี้ยมันไปไหนแล้วนะ
ไอ้นี่มันมาคัดมาแล้วอะดิ มันเล่นอะไรกับมึงไหนมาโคยตัวหัวฟ้าเนี่ย
มีด ที่
เฮ้ย
วันนั้นไงที่พี่ให้บอกให้ผมที่มันบอกมีดมันตอนแรกอ่ะ
เออมันไปฝึกเลยมันไปฝึกเลยรู้ว่าหลังจากนั้นอ่ะมันไปฝึกปุ๊บแล้วมันก็มาเล่น มันบอกพี่ผมไปฝึกมาละแต่มันก็
ที่มันมาสามคนในพี่วันจำไม่ได้หรอไอ้ที่มีให้ผมทองอะไรอะเพราะเพื่อนมันอ่ะ
เออ
ปีศาจปีศาจ
ไม่อ่านหนังสือแล้ววะ จะได้ออกไม้ฉลาด
<laughs> อ่านตำราเหรอตำรายุทธพิชัยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ยุทธพิชัยสงคราม
ดูทีอยู่เปิดดูทีอยู่
ทำไมมันต้องหมุนอย่างนั้นกันด้วยวะ เวลาคนวิ่งตามใช่ไหม เฮ้ยมันตีไปในออนเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโดนวะ
เฮ้ย นึกถึงไอออนน่ะเวลาเล่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ตีครับ
ครับ
เวลาผู้ชายตีก้นผู้หญิง
ห้าสามเหรอ
เขารู้สึกไงหรอครับ
อืม นิ่มครับ
ใครวะไอ้ที่โพสต์เนี่ยหัวหมื่นคือใครวะคิริวเนี่ย
ไม่กล้าถามผมชอบตีเล่นเล่นบ่อยๆไม่เคย
ที่มึงไปแพ้มาเหรอ
นับจนกระทั่งเขาบอกว่านับตลอดนะ
ไอ้เฮียเซนเดี๋ยวพาผมเสีย
มันคือใครวะ
ผมแบบยัง
ไม่รู้ คิดไม่รู้วะ
ไงนี้เขานับทำไมหรือชอบเสียวหรือ
เฮ้ยโดนอีกแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสาม
ยังไงพี่ตีเสียว
What นับอะไรยังไงวะ นับตลอดนะนับตลอดนะอะไรคืออะไรวะ
เก่งคู่อะพี่เอาจริง